สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีสกินมาแจกฟรีนะครับ กิจกรรมที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เป็นสกินแจกฟรีของ Florentino นะครับ อันนี้ครับล็อกอิน 10 วันรับสกินใหม่ฟรีครับอันนี้เองล็อกอินครบ 10 วันนะครับ รับสกินใหม่ถาวรทันทีนะครับ ระยะเวลาตั้งแต่ 27 เดือน 8 นะครับ ถึง 12 เดือน 9 นะครับ โอ้โห ก็คือล็อกอินครั้งแรกครับ จะได้ ชิ้นส่วนสกิน 5 ชิ้นนะครับ วันที่ 2 จะได้ บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ 1 อันนะครับ วันที่ 3 จะได้เพชรนะครับ 200 ชิ้น ส่วนวันที่ 4 ล็อกอินสะสมจะได้ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปนะครับ 5 ชิ้นนะครับ วันที่ 5 จะได้โทรโข่ง 1 อันนะครับ วันที่ 6 นี่น่าสนใจครับ ได้ 5,000 รูนเลยครับ 5,000 ชิ้นส่วนรูนเลยนะครับ โอ้โห วันที่ 7 ได้ดอกกุหลาบนะครับ กุหลาบมิตรภาพ 10 อันนะครับ วันที่ 8 นี่ได้ชิ้นส่วนรูนอีกแล้วครับ 2,000 ชิ้นนะครับ วันที่ 9 นี่ได้ลูกแก้ว 2 ลูกนะครับ และวันที่ 10 นะครับจะได้ นี่ครับ Florentino En Garde นะครับ En Garde นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่า สกินนี้มันสวยแค่ไหนครับ ไปดูกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปดูที่ fighter นะครับ ไปที่ Florentino ครับ ตัวไหนตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ครับ Florentino En Garde นะครับเป็นเหมือน นักฟันดาบนะครับนักฟันดาบในกีฬาโอลิมปิกอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห ยังสามารถถือกระจกมาโอ้โหเท่ทีเดียวเลย